และนี่คือปืนฉีดน้ำไฟฟ้าตัวที่ 22 ครับ ขอเอาเล็กลงมาอีกนิดนึงเผื่อบางคนอยากจะซื้อให้ลูกให้หลานเล่นนะครับ นี่ตัวเล็กกระจิ๋วหลิวเลยเห็นไหมครับ ถือ 2 มือก็แบบเกือบจะพอดีเลยอย่างนี้นะครับ เวลาเล่นมือเดียวไม่รู้มือผมใหญ่ไปหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ต้องมาดูกันมาตัว 555INFINITY ที่ 22 ปืนน้ำไฟฟ้าแห่งปี 2025 นะครับ นี่น่ารักครับเฮ้ยสีสันฉูดฉาดจูดจาดอารมณ์เหมือนอะไรนะไอ้ที่เป็น รถอะไรผมจำไม่ได้ละที่เป็นเครื่องบินเป็นอะไรของการ์ตูนเด็กอย่างนั้นนะครับดูดิ น่ารักมากเป็นทรงออกแนวการ์ตูนเล็กน้อยนะครับ ตัวนี้ทำอะไรได้บ้างเนี่ยดูซินี่ที่ใส่กระบอกฉีดน้ำใช่ไหมใส่น้ำตรงนี้ อึบอึบอึบอ้าวเป็นไงอ่ะ อ๋อใส่เข้าอย่างนี้อ้าวงงด้านเองผมกึ๊บโอเค อันนี้ก็พานท้ายก็น่าต้องใส่แบตเตอรี่ก่อนนะครับอ๋อง่ายๆอย่างนี้เลยนะก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับใส่น้ำแล้วก็ใส่แบตเตอรี่จบเล่นได้เลยนี่อย่างที่บอกมันเป็นปืนแบบอาจจะเหมือนสำหรับเด็กเล็กลงมาหน่อยดึงนะครับเน้นน่ารักอะไรอย่างนี้นะครับแบตเตอรี่ตัวนี้เป็น 14500 แน่นอน500 มิลลิแอมไหมเป๊ะ 14500 500 มิลลิแอมนะครับอ้าวเฮ้ยไม่ใช่ดิ800ดิอ้าวงงกับผมเฮ้ยโอ้ เฮ้ยปกติ 1500 มันจะได้ 500 นะครับตัวนี้ให้มาถึง 800 เลย แล้วปืนฉีดน้ำตัวเล็กด้วยนะแปลกจังปืนฉีดน้ำตัวเล็กแต่ให้แบตมาเยอะกว่าหลายๆตัว หรือว่ามันจะยิงแรงยิงไกลอันนี้ไม่รู้นะครับ ต้องไปลองเล่นกันดูแล้วก็ใส่เก็บเข้าไปนะครับ ตรงสายชาร์จนี่แหละเป็นปัญหาทุกทีเก็บเข้าไปอย่างนี้ อึ๊บได้ปะ อ๋อน่าจะโชว์ออกมาได้อยู่เพราะว่าด้านหลังมันมีที่ปิดตรงนี้นะครับ ใส่ครับอ๋อแล้วเป็นตรงง่ายๆอย่างนี้เลยตรงนี้เน้นประกอบง่ายนะครับผมว่า ดีนะครับสายชาร์จมีมาให้พร้อมโอเคแล้วก็ตรงนี้ศูนย์เล็งเฮ้ยเล็งได้จริงไหมเนี่ย ลองดูนะครับ เล็งได้จริงอะ มันพอมองผ่านได้แต่ว่ามันไม่ได้เป้าจุดเล็งอะไรอย่างนี้ให้นะครับก็อาจจะขำๆแบบนี้ที่ผมใส่ถูกปะเนี่ยในใส่ด้านหน้าด้านหลังเนี่ย ต้องเล็งไงเนี่ยอ้าวงงชั่วขณะ <laughs> เจอปืนน่ารักแล้วงงเลยนะครับลองเทสดูก่อนดิ เฮ้ย ทำมาเล่นไปเสียงมันไม่ได้แบบแปะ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 ไม่ได้แบบตึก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 เนื้อมันค้างเลย วืดงี้เลยเฮ้ยน่าสนใจครับตัวนี้ไม่รู้ว่าจะออกมาเป็นแบบไหนแต่รูปร่างน่ารักมากเลยนะครับเหมาะให้ลูกให้หลานเล่นแน่ๆเลยนะครับวันนี้อ่ะกดตัวนี้นะครับเพื่อเปิดที่ใส่น้ำนะครับพอใส่น้ำดิมันจะมีเหมือนแบบช่องอยู่อย่างนี้เห็นไหมครับเนี่ยช่องนี้ เราใส่ให้ตรงแล้วลูดขึ้นไปนะครับถ้าใส่ไม่ตรงเนี้ยมันจะก็เข้านี่ก็ได้เหรอ ไม่ได้เห็นไหมต้องใส่จากข้างล่างลูดขึ้นไปอย่างนี้กดแคลกโอเคง่ายๆอย่างนี้เลยเนาะตัวเล็กกระทัดรัดน่าดูเนี่ยเล็กมากดูผมถือแบบดูดิ <laughs> ลงไปลองเล่นจริงกันดูดีกว่านะครับมาใส่น้ำกันเลย <laughs> นี่ตัวเล็กน่ารักดีนะครับก็คงจะใส่ไม่ได้มากนะครับใส่ได้แค่เท่านี้มันก็ดีตรงที่มันจะไม่หนักมือนั่นเองนะครับ นี่แป๊บเดียวเต็มแล้ว <laughs> มาได้อย่างนี้ปุ๊บแล้วก็ใส่เข้าไปเหมือนที่เราใส่กันเมื่อกี้ข้างบนห้อง เอ้ยยังไงเอาด้านนี้เอ้ยใช่ปะเนี่ยอึ๊บ อึ๊บ นี่ด้านนี้ด้านนี้จุ๊บโอเคไหนลอง test ซิยิงออกไหม โอเคออกแล้วโอ้เท่าที่ดูรัวมากเลยผมว่าเราลองดูความรัวและสิ่งที่มันปล่อยออกมาก่อนดีกว่านะครับใส่กำแพงที่เดิมไม่แหละชัดสุดแล้วดูนะครับเวลาปล่อยไปดูดิ โอ้ย รัวมากทำเล่นไปตั้งแต่เล่นมาตัวเนี้ยรัวสุดเท่าที่เล่นมาหมดแล้วนะครับคือมันไม่ได้แรงมากจริงแต่ว่ามันรัวดูดิปึ๊บเลยครับโอ้โหน้ำใกล้หมดเลยครับแหม โอ้ไปไม่ถึงครับผมว่าตัวเนี้ย5 เมตรแม็กสุดนะครับเรียกว่าเล่นระยะประชิดละกันเหมือนปืนพกประมาณนั้นนะครับแต่ว่า มันใช้น้ำเร็วมากเลยนะครับคือมันก็จริงอ่ะเพราะว่าดูมันปล่อยอย่างรัวครับนี่ ยิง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 หมดแล้วครับนี่น้ำหมด <laughs> ก็ไม่ได้มีลูกเล่นนะไม่ได้มีไฟไม่ได้มีอะไรมีแค่ยิงอย่างเดียวเน้นรัวอย่างเดียวเลยบอกเลยตัวนี้นะครับไม่ได้แรงไม่ได้ไกลแต่ว่ารัวรัวมากปุ๊บ ตัวเล็กน้ำหนักเบา <laughs> ก็แจ๋วดีก็เป็นหนึ่งตัวที่น่าสนุกเหมือนกันนะครับ ได้อยู่นะเป็นตัวทางเลือกแล้วกันนะครับเล่นขำๆเอาแบบให้ลูกให้หลานเล่นอย่างเงี้ยก็เล่นไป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 หมดก็ค่อยใส่น้ำเอามันไม่ได้ยากมันแค่แบบเติมใส่ตรงนี้ไม่ยากนะครับเป็นก็สนุกดีผมว่าแนะนำอย่างที่ผมบอกให้ลูกให้หลานเล่นนะครับแต่ถ้าเล่นระยะยาวอาจจะไม่เหมาะตัวนี้เพราะว่าน้ำมันใส่ได้น้อยนะแต่แบตเตอรี่มันก็เยอะอยู่นะ <laughs> มันก็ย้อนแย้งกันไปหมดเลยนะครับแต่ก็นั่นแหละเป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจมีหลายสีให้เลือกลองดูเพิ่มเติมที่ลิงก์ใต้วิดีโอหรือสินค้าที่ผมแท็กไว้ให้ได้นะครับปืนฉีดน้ำไซส์จิ๋วรัวมากนี่รัวจนน้ำหมดเลย